คุณมีความฝันไหมความฝันของคุณเป็นอย่างไรบ้านในฝันของคุณหลังละเท่าไรสักห้าล้านได้ไหมรถในฝันของคุณละ่ะสักสองล้านได้ไหมคุณชอบเที่ยวไหมถ้าต้องการเตรียมเงินสำหรับไปเที่ยวในไทยและต่างประเทศรวมกันสักห้าล้านคิดว่าพอหรือเปล่าเงินเก็บสำหรับครอบครัวล่ะเท่าไหร่คิดว่าจะทำให้คุณอุ่นใจสักสิบล้านไหมสมมุติตามตัวเลขนี้ คุณจะต้องมีเงินทั้งสิ้น22ล้านบาทลองมาดูกันเพื่อความฝันของคุณคิดว่าจะต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ถ้าเก็บเงินได้เดือนละ5 0 0 0บาท1ปีคุณจะมีเงิน60,000บาท10ปีคุณจะมีเงิน6,000 0บาท100ปีคุณจะมีเงิน6ล้านบาทจะเห็นได้ว่าเมื่อคุณเก็บเงินได้ตลอด100ปีคุณก็ยังไม่ได้ครึ่งของความฝันของคุณเลยแล้วตอนนี้คุณเก็บเงินได้เดือนละเท่าไร บางครั้งคุณอาจไม่ได้ผิดแต่เครื่องมือที่ใช้ตั้งหากที่ไม่ตอบโจทย์ความฝันของคุณเอวนาขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยเครื่องมือ OLM หรือ Online Level Marketing ต้งโดยวิสัยทัศน์ของท่านประธานสุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัทเอวนาขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืนและสร้างรายได้อย่างมั่นคง โดยมีบริษัท AK Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมัดฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิกเอวอนทยทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน3-5ปีด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยโดยใช้หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัญชีธนาคาร 3. กรอกไปสมัครให้ครบถ้วนเพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิที่ประโยชน์ครบถ้วนแล้วทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ100-120%หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้าคุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกำ โดยทุกครั้งที่ซื้อสินคา้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งหลังจากนี้ PV จะมีผลต่อไรายได้ของคุณเมื่อคุณซื้อสินคา้สาสะสมคะแนนครบ300 PV บริษัทจะปรับแพ็กเกจของคุณจากสมาชิกเป็นซูเปอร์วิเซอร์เมื่อสะสมครบ1,500 PV จะเป็น m a n เจอรและเมื่อสะสมครบ3,000 PV จะเป็น l e ดเดอร์ คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ3,000 PV เพื่อเป็นลีดเดอร์หรือจะซื้อ3,000 PV ในครั้งเดียวเลยก็ได้รายได้จากช่องทางแรกรายได้โบนัสค่าแนะนำคนที่คุณแนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen หนึ คนที่เจนหนึแนะนําเข้ามาจะเรียกว่าเจน2และคนที่เจน2แนะนําเข้ามาก็จะเรียกว่าเจน3เมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ300 PV คุณจะเป็นตําแหน่งซูเปอร์วิเซอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จากเจนหนึที่คุณแนะนําเข้ามาส่วนเจน2และเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ 1, 5 0 0 PV คุณจะเป็นตำแหน่งเมนเจอร์คุณจะได้รับโบนัส100%ซจากเจน1และ10%จากเจน2ส่วนเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ3,000 PV คุณจะเป็นตำแหน่งลีเดอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จากเจน1น0จากเจน2และ10%จากเจน3 ช่องทางที่2โบนัสบริหารทีมบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีกโดยไม่จำกัดจำนวนชั้นยกตัวอย่างภายใต้องค์กรของคุณฝั่งซ้ายมีคะแนน1,000 0 0 PV ฝั่งขวามีคะแนน1,50,000 PV ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อนยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่า เราเรียกว่าทีมแข็งและเราจะนำยอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคำนวณโดยทีมอ่อนจะคูณด้วย60%จะเท่ากับ60,000บาทส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไปรายได้ข้อต่อมาโบนัสแมทชิ่งคิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของเจน 1, นเจน2เจน3ชั้นละ10%ยกตัวอย่างเช่นถ้าเจน1มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6000บาท ถ้าเจน2มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6 0 0 0บาทถ้าเจน3มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6000บาทยกตัวอย่างถ้าคุณมีองค์กรดังภาพและทุกคนมีรายได้จากการบริหารทีมคนละ60,000บาทนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ10เซหรือ6000บาทจากภาพคุณมีเจน 1- 2คนคุณจะมีรายได้12,000บาทคุณมีเจน2 4คนคุณจะมีรายได้24,000บาท คุณมีเจน3-8คนคุณจะมีรายได้48,000บาทรวมโบนัสเท่ากับ8 4 0 0 0บาทและยังมีส่วนแบ่งจากยอดขายเอวานายช่วโลกให้อีก6%ด้วยทางบริษัทเอวานายยังมีระบบเพื่อพัฒนาความรุ้งให้กับสมาชิกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์โดยทีมงานเหมืออาชีพเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่มัน่นคง ครอบครัวและการท่องเที่ยวกับเอวอร์ไนเพราะความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเราเอวอร์ไน World of Success เอวอร์ไนความมั่นคงที่แบ่งปันได้